โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับใน Tango Tac Tip แดนจะสอนว่า insert ต่างๆนะครับผมของ BADGER Chest Rig อันนี้เอาไว้ใส่อะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย โอเคครับ อันนี้คือ BADGER Chest Rig ของ Team Tango นะครับ สามารถไปดูวิดีโอที่ผมนำเสนอนี้ได้นะครับ แต่วันนี้ผมอยากพูดถึง Insert นะครับผมที่จะมากับ BADGER Chest Rig นะครับ โอเค เราจะแถมกับ Chest Rig นะครับ Insert สาม อันนะนะครับ อันนี้คือ insert ห้าจุดห้าหก นะครับ เราจะมีให้ สอง อัน แล้วก็อันที่อยู่ข้างในก็คือ insert เจ็ดจุดหกสอง เราจะมีให้ หนึ่ง อันนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นที่โล่งๆนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ insert เข้าไปได้นะครับ โอเค ที่โล่งๆหนึ่งอันสำหรับหนึ่ง insert นะครับ โอเค อันนี้มันชื่อว่า ห้าห้าหก insert เพราะว่ามันไว้สำหรับใส่ magazine ห้าห้าหก นะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ นี่คือ magazine ห้าห้าหก ของ Airsoft นะครับผม มันก็จะไซส์จริงกับไซส์เหมือนของจริงเลยนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ นี่นะ โอเค นอกจากนั้นนะครับผม อย่างเช่น เพราะว่า insert อ่ะ มันเป็นยางยืดนะครับ เราใส่ได้หลายอย่าง อย่างเช่น นี้ผมก็ใส่ได้นะครับผมเอ่อ magazine ซี แซด Scorpion ใส่ magazine ปืนสั้น ก็ได้นะครับผม นะ หรือว่าจะใส่ tourniquet นะครับ ก็ได้นะ จะบอกว่าเวลาอยู่บนตัวเราเรามันใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยเราก็เลือกใส่ว่าเราอยากใส่อะไรได้บ้างนะครับผมสมมติว่าเรามีแต่ของที่ ห้าห้าหก หรือว่าเล็กกว่านะครับผม อย่างเช่น แม็ก ห้าหก แม็กปืนสั้น แล้วพวก tourniquet หรือว่าเราจะใส่ไฟฉายนะครับ นะครับ หรือว่า multi tool นะครับ ถ้าเกิดเราจะมีแต่ของไซส์แบบนี้เราก็ใส่ ห้าหกสอง อันก็ได้ แต่สมมุติว่าเราเริ่มมีของที่มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่างเช่นวอลเนี้ยเนี่ยมันจะใส่ใน ห้าหก ถามว่าได้ไหมได้ แต่มันก็จะลำบากนิดนึงนะ ของที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับ เราก็ใส่ในช่อง เจ็ดจุดหกสอง ก็ได้นะครับ นี่แค่นี้ก็อยู่เลยนะครับ มันอยู่ที่เราเลือกที่จะใช้ ถ้าเกิดเรามีของที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับผม ไซส์ประมาณ magazine เจ็ดจุดหกสอง นะครับผม มันก็จะใส่ใน pouch ใหญ่ได้ ถ้าเกิดเรามีแต่ของเล็กๆ เราก็จะใช้ insert สำหรับ ห้าจุดห้าหก นะครับ ก็ใส่ได้หลายอย่างไม่ว่าเป็น tourniquet เป็น multi tool เป็นไฟฉายนะครับผม เป็น magazine ปืนสั้น magazine ปืนยาว ห้าหก อะไรก็ได้ ตามที่เราต้องการเลยครับ